อยากได้รถ D-Max งวดถูกๆ งวด หกพัน กว่าบาทเท่านั้นต้องคันนี้ค่ะ รถ Isuzu D-Max Cab ปี สองห้าหกศูนย์ หกหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบหก กิโลเมตร เครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ค่ะ กระจังหน้าสีเทาตัดกับสีดำ แล้วก็ตัวหนังสือสี silver แบบนี้นะคะ ไฟซ้ายขวาตาโตๆค่ะ สวยมากๆ ตัวแม็กนะคะ เป็นแม็กจากโรงงานมาให้สวยๆเลยค่ะ เป็นสีดำตัดด้วยสี silver ค่ะ ยางสวยยางดีทั้งสี่ล้อ เป็นยางของดีสโตนเปลี่ยนให้ใหม่แล้วค่ะ มือจับเป็นสีดำนะคะ ตัวรถเป็นสี silver ค่ะ เปิดเข้ามาเปิด cab ได้ค่ะ หุ้มเบาะมาให้แล้วเป็นเบาะหนังทำทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ พวงมาลัยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ซีดีได้ค่ะ ฟังเสียบชาร์จ ยู เอส บี ฟังเพลงได้ค่ะ คันนี้ปรับแอร์ได้ สี่ ระดับ แล้วก็เป็นเกียร์ manual ค่ะ เปิดราคาถูกๆให้ในคลิปนี้นะคะ แคปมาค่ะ อยากได้ต้องจัดประหยัดทำไมนะคะ รีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือช่องทางติดต่อบน Facebook ได้เลยค่ะ